รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ดิจิตอ ล
สวัสดีครับผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
อาจารย์ศุภเดชครับผม
เราสองคนนะครับมาเจอกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับในรายการที่จะอธิบายคำศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับโลกดิจิทัลนะฮะเรายังอยู่ในชุดซีรีส์ของเรื่องราวฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
อัปเดตเพื่อสร้าง basic ให้คุณผู้ชมแน่นๆนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่ล่าสุดเข้าไปด้วย
อืม
ว่าตอนนี้แต่ละชิ้นแต่ละส่วนเนี่ยไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับหลังจากตอนแรกพูดถึง ซี พี ยู ตอนที่สองพูดถึง แรม นะฮะส่วนที่สามที่จะต้องพูดถึงต่อเนื่องกันอย่างเสียไม่ได้เลย
ครับ
นั่นก็คือ Hard Disk หรือว่า Disk Drive นั่นเองครับ
อืม ส่วนเก็บข้อมูลที่ต่อให้
นะ
shutdown แล้วก็ยังไม่หายไป
ครับผม
ก็จะเป็นส่วนที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่
ครับ
เพราะทุกคนจะทุ่มงบประมาณไปกับ ซี พี ยู
อ่า
แรม การ์ดจอแต่เวลางานหายต้องร้องไห้แล้วก็กราบฮาร์ดดิสก์ช่วยตื่นเถอะครับ
ห้า ห้า แต่ทั้งที่มันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะ
เออ
โอ เอส ก็อยู่ในนี้
ใช่
งานทั้งหมดที่เราทำอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่ในนี้หมดเลย
ใหญ่หมด
แต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าฮาร์ดดิสก์อะไรก็ได้
เออ ซื้อๆมาเหอะ
ใส่ไปก่อน
เออ
เอาให้เครื่องมันทำงานได้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาอัพเพราะว่า ไม่อยากจะให้งบมันบานปลายตั้งแต่วันแรก
เออ
ซึ่งจริงๆเป็นวิธีที่ผิด
จริงๆแล้วเป็นส่วนที่สำคัญต้องให้ความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่
เอ่อ เวลาเราดูฮาร์ดดิสก์เนี่ย เราจะดูบนหลายๆปัจจัยด้วยกัน อย่างที่หนึ่งที่เราดูก็คือเราดูความจุก่อน
ครับ น่า
ความจุในยุคปัจจุบันนะก็จะมีสตาร์ทที่ประมาณ ห้าร้อย กิก
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาเป็น หนึ่ง เทราไบต์ สอง เทราไบต์สองสี่
ครับ
หก ตอนนี้ใหญ่สุดในฮาร์ดดิสก์ที่เป็นเกรดใช้งานสำหรับเครื่องเดสก์ท็อปส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่ สิบสอง กิก
โอ้
แต่ราคาเนี่ย ดุเดือดมาก
ดูเดือนมากเพราะว่าลูกสิบสองกิกอยู่ในลูกเดียวเลยนี่คือความจุใหญ่มาก
ใช่ครับ ดังนั้นเอ่อ
นะ
มันก็จะแบบราคานี่จะเรียกได้ว่าผมว่าแพงกว่า สิบ กิกเนี่ย
อืม
น่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นสองกิกสี่กิกนะกำลังดี
อ่ะสอง สองเทราไบต์ครับสองสองเทอสองเท
ไอ้สองเทเออพูดผิดพูดผิดนะฮะ
ขออภัยครับ
ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเทราไบต์เราพูดผิด
เทราไบต์ขออภัยขออภัยผิดหน่วยผิดหน่วยรู้สึกอับอับอายเหลือเกิน
ไม่ใช่กิก นะฮะเป็นเทราไบต์นะฮะทุกวันนี้ที่ใช้กันนิยมมากๆก็สองเทราไบต์สี่เทราไบต์หกเทราไบต์กำลังดี
อ่าฮะ อ่า อ่าสามขนาดนี้กำลังดีทีนี้นี่คืออย่างที่หนึ่งก่อนคือดูเรื่องของความจุก่อน
นะฮะ นะฮะ ครับ
ถัดมาจะเป็นเรื่องของความเร็วรอบ
นี่
รอบของอะไร
ของจานหมุนนี่แหละ
ของจานหมุนเห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยมันจะมีจานแม่เหล็กอยู่
นี่ฮะกลมๆเนี่ยฮะ
เอ่อแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่มันเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็คือจะอาศัยหัวอ่านที่เรียกเป็นตัวแขนนะเรียกว่า actuator
ครับ เนี่ย อ่าไอแขนเล็กๆที่มันมีปลายแหลมๆเนี่ยครับนี่ฮะตัวหัวอ่านข้อมูลนะฮะ
อ่ะ ตัวมอเตอร์จะหมุนจานอ่านด้วยความเร็วสูง
อ่า เขาจะแกว่งนี้ได้ชกแจ๊กชกแจ๊กชกแจ๊ก
แล้วก็ตัว ตัวแขนน่ะก็จะทำการหมุนจานไปยังพื้นที่คิดซะว่าเหมือนแผ่นเสียงครับ
ครับ อ่า โอ้โห
มัน ความเร็วรอบเนี่ยจะมีผลกับความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับโดยที่เริ่มต้นจะอยู่ที่
ครับ นั่นไง
ห้าพันสี่ร้อย รอบ
อ๋อ
เร็วขึ้นมาหน่อยจะเป็น เจ็ดพันสองร้อย รอบ
อือหือ
แล้วก็เร็วที่จะใช้งานในพวกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่น รอบ
คือฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยเราพัฒนาความเร็วได้มาถึงจุดหนึ่งมันก็นิ่งนะฮะ
อ่า
มันก็นิ่งทุกวันนี้เราจบอยู่ที่เทคโนโลยีของ Serial เอ ที เอ สาม SATA สาม
อ่า อันนั้นคือพอร์ตในการ transfer ข้อมูล
อ่าความเร็วในเชิงทฤษฎีเนี่ย
อืม
ได้ประมาณหกกิกะบิต per sec
อืม
หารออกมาเป็นความเร็วเมกในเบ็ดเสร็จเนี่ยความเร็วสูงสุดในในทางทำได้เนี่ยในทางปฏิบัติที่ทำได้ก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบเมกต่อวินาทีอ่ะ
คืออย่างนี้ อ่ะ อ่ะนั่นนั่นนั่นคือนั่นคือความเร็วของของตัวพอร์ตในการขนแต่สุดท้ายฮาร์ดดิสก์มันก็มีปัญญาขน
อ่า พอร์ตอ่า
Data ออกมาได้ได้ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
เอาจริงๆจานหมุนที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็วิ่งกันอยู่ร้อยกว่าเมกต่อวินาทีแค่นี้
อืม ใช่ครับประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมกนี่คือสิ่งที่จานหมุนทำได้แล้ว
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอฮาร์ดดิสก์
มันไปต่อไม่ได้แล้ว
ฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยมัน
อ่า
มันแต่มันมีข้อดีคือราคาต่อ
ต่อหน่วย
ต่อหน่วยความจำมันถูกมาก
ใช่
อย่างเช่นที่ผมบอกไปว่าสองเทราไบต์อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทแค่นั้นเอง
ใช่ถูกมาก
แล้วเก็บข้อมูลได้โอ้โหสองเทราไบต์นี่ก็มหาศาลมากแล้ว
ใช่แล้วมีหลายหลายหลายสีหลายรูปแบบ
อ่ะ
ฮาร์ดดิสก์แต่ละชนิด ใช้งานไม่เหมือนกันอีก
อืม
โอ้โหนี่อย่างยกตัวอย่างอันนี้ Western Digital
ครับ
เขาแบ่งออกมาเป็นสีสีเพื่อให้เรารู้ว่าแต่ละรุ่นมันใช้งานต่างกันยังไง
อืม ก็เพราะว่าตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ถูกนำไปใช้กับอุปกรณ์หลายอย่างด้วยกันเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ใช้งานกับในเครื่อง
นะ ครับ
personal computer ใช่ไหมครับ
ครับผม
ฮาร์ดดิสก์ก็มีอยู่แค่รูปแบบเดียว
ใช่
เต็มที่ก็คือจะมีอีกแบบหนึ่งที่เอาไว้ใช้พวกเซิร์ฟเวอร์
อืม
ซึ่งมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิม
ใช่
ทีนี้ ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็มีการแบ่งหมวดหมู่ฮาร์ดดิสก์ให้เหมาะกับงาน
นี่
โดยที่ basic เริ่มต้น
ครับ
เราก็เรียกว่าเป็นรุ่นถ้าในตัวตัวของ Western ก็คือรุ่น Blue
Blue มันสมัยก่อนมีเขียวหลายคนบอกเขียวไหมอาจารย์เขียวอ่ะเลิกทำไปแล้ว
อ่า อืม อ่า
อ่านะฮะตอนนี้เป็น Blue แล้วเป็นตัว basic เริ่มต้น
ครับผมก็คือความเร็วประมาณ ห้าพันสี่ร้อย รอบธรรมดา
สำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปมีทั้งงานอ่านงานเขียนปกติไม่ได้เปิดตลอดเวลาเปิดเปิดปิดปิดเช้าเปิดเย็นปิด
ของทั่วไป ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช้งานปกติเลือกรุ่นนี้เลย
ทนทานกำลังพองามไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่
ใช่ ครับผม
เบเบ
เถิบขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งอ่า
ราคาประหยัด เถิบขึ้นมาสมมติว่าคนต้องการความเร็วที่สูงขึ้น
อ่า
อ่าแบบว่าอาจจะ มีงบนิดนึง เพิ่มงบได้หน่อยนึง
นะ เอาแบบว่า performance ด้วย
เออ
endurance ด้วย
อืม
ใช้งานแบบต่อเนื่องนิดนึงสำหรับสำนักงานที่แบบว่าเปิดตลอดเวลา
คือ ใช้งานเยอะหน่อย แต่อาจจะไม่ได้เปิดทนมากขนาดนั้น แค่แค่เร็วกว่าเดิม
อ่า
ก็คือ
ครับ
ขึ้นมาเป็น เจ็ดพันสองร้อย รอบครับ คือรุ่นสีดำ
สีดำนี่
อาจจะมี caching มี memory เพิ่มขึ้น
speed สูงขึ้น
speed สูงขึ้น
น่นะฮะ
นะฮะ ทีนี้
ครับผม
จะเห็นว่ามันมีเพิ่มอีกสองสีคือสีม่วงกับสีแดง
ใช่ครับ
เออ แล้วมันต่างกันยังไงนะฮะ
เออแล้วตัวสีแดงใช้อะไรครับ
สีแดงเนี่ยใช้งานกับอุปกรณ์ประเภท file server
โอ้โห
หรือ ที่เราเรียกว่า เอ็น เอ เอส
อ่าเราเรียนไปแล้วเรื่อง เอ็น เอ เอส
ครับผม เอ็น เอ เอส เนี่ยก็จะเป็น
ใช่ครับ
Network Attached Storage นะครับ ก็คือเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์มินิขนาดเล็กๆนะฮะแล้ว
ครับ ก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆมีรูใส่ฮาร์ดดิสก์สักประมาณ
วัตถุประสงค์
สามสี่ รูอ่า
อ่าวัตถุประสงค์คือเพื่อเก็บข้อมูลไฟล์อย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือแค่ก๊อปไฟล์เข้าก๊อปไฟล์ออกใช้ในการฝากไฟล์เข้าไปอย่างเดียว
ครับ อ่า ครับ
ครับผมทีนี้แล้วมันแตกต่างกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปไง มันก็หน้าที่เหมือนกัน
อืม
ความแตกต่างก็คือว่าพวก เอ็น เอ เอส เนี่ยจะมีการเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยาว
เพราะ คือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ไง เราไม่ปิดมันเพราะเราไม่รู้ใครจะต้องใช้งานมันเมื่อไหร่เราก็จะเปิดยาวๆไปเลย
ๆทำงานตลอดเวลา
ทีนี้สีม่วง
สีม่วงอ่ะ สีม่วงอ่ะ
สีม่วงจะใช้งานกับอุปกรณ์ประเภทหนึ่ง
นะ
อันนี้ก็เปิดทนทาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันเลย
ครับ
นั่นคือกล้องวงจรปิดครับ
โอ้โห
สิ่งที่แตกต่างกับ เอ็น เอ เอส คืออะไรครับ
ครับ
เอ็น เอ เอส เนี่ยอ่านเยอะเขียนน้อย
ครับ
กล้องวงจรปิดนี่คือเขียนอย่างเดียวแทบไม่อ่าน เพราะอะไรครับเขาเอาไว้เขียนบันทึกไฟล์ที่มันแบบว่าภาพกล้องทั้งหมดที่มันลงลงอยู่ในตัว
<laughs> ใช่
เอ็น วี อาร์ เนี่ย
อ่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันไหลมาเรื่อยๆไง
อืม
งานเขียนมันเยอะกว่างานอ่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อฮาร์ดดิสก์ต้องซื้อให้ถูกประเภทด้วย
อืม
ไม่งั้นซื้อไปแล้วไปใช้งานผิดประเภทแล้วคุณก็จะมาตกใจว่า เอ๊ะทำไมใช้งานไม่ทนเลย
เช่นสมมติว่าคุณไปซื้อบลูแล้วยัดกล้องวงจรปิด
อ่า
สามเดือนพัง ห้า ห้าเดือนพังอะไรเงี้ย
ห้าเดือนพัง
ทำไมมันพังบ่อยจังอะไรเงี้ย
เออนะฮะ ใช้ผิดประเภทนั่นเอง
ใช้ผิดประเภทครับ
นะฮะ ยิ่งยิ่งไอ้แดงกับม่วงเนี่ยใช้กลับกันไม่ได้เลยนะ เพราะตัวหนึ่งอ่านตัวหนึ่งเขียน
เออ ใช่
ถ้าใช้กลับกันนี่ยุ่งเลยเห็นผลอย่างรวดเร็ว
เออ
<laughs> นะฮะ ก็ยี่ห้ออย่าง ดับเบิลยู ดี เนี่ย Western Digital เนี่ยเขาก็ทำให้เราเข้าใจง่ายๆโดยการแยกสี
อืม ครับผม
แต่บางยี่ห้ออย่าง Seagate นะฮะจริงจริงๆในท้องตลาดเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่สองยี่ห้อนี้ละ
อืม ครับ
สำหรับฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะ
เมื่อก่อนจะมีโตชิบ้า
อ่าฮิตาชิ
จะมีฮิตาชิ
มี Maxtor
แม็กสเตอร์
โอ้โห
โดนซื้อเรียบ
เนี่ยสองเจ้าเนี่ยเขาซื้อคู่แข่งจนหมดเลย แล้วเขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นสองผู้ยิ่งใหญ่ในวงการฮาร์ดดิสก์เขาลืมคิดไปว่ามันมีวงการ เอส เอส ดี ด้วย
<laughs> อ่ะฮาร์ดดิสก์ก็เอ่ออย่างอย่าง
ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กันอยู่สองคน ยิ่งใหญ่อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว
ไม่ไม่ เขาเขาก็ใหญ่เขาก็ทำได้แต่ว่าอ่ะทีนี้ครับในอีกตลาดหนึ่งที่เปิดเครื่องใหม่ครับ คือตลาดของ Solid State Drive
อ่า
Solid State Drive เนี่ยก็คือเป็นหน่วยเก็บข้อมูลที่คล้ายๆกับฮาร์ดดิสก์เนี่ยแต่ว่าเขาเปลี่ยนจากตัวจานหมุนให้กลายเป็นชิปคล้ายๆแรม
ครับ เออ เอา memory มาใช้แทน
อ่า หรือที่เรียกเป็นภาษา เอ่อภาษาทั่วไปว่า NAND Flash
ใช่ จริงๆ ไอ้ NAND Flash หรือว่า
อ่ะ
Solid State เนี่ยที่เรา
อืม
ใช้กันอยู่เนี่ย เราเริ่มต้นจากการใช้ในพวก
อืม
ยู เอสบี
S
drive
อ่า เอส ดี card
เอส ดี card Memory card ต่างๆเนี่ยนะฮะเราใช้มานานแล้วจะเป็นว่ามันเป็นแผ่นเล็กๆ
อืม อืม
มันเป็นอุปกรณ์เล็กๆ
อ่า
เราเริ่มเอามาใช้แทน Hard Disk ก็ตอนที่เราเรียกมันว่า เอส เอส ดี นี่แหละ
ครับ Solid State Drive ก็
ครับผม
ข้างในก็คือจะประกอบไปด้วยชิปแบบที่คล้ายๆพวก เอส ดี card พวกเนี้ย
เนี่ยเป็นแผงๆเลยใช่ไหมฮะ
แต่ข้อหนึ่งคือความเร็วสูงกว่า
นี่
ข้อสองก็คือเอามาต่อเชื่อมกันหลาย ๆ ตัว แล้วมีตัว controller ในการคุมว่าจะไปเขียนแผ่นไหน
ใช่ฮะ ใช่
ดังนั้นในความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ย
<coughs> ดีเลย
สูงมาก
สูงเลย
ขั้นต่ำแบบเอาแบบถูก ๆ เลยนะ
อ่า
ขั้นต่ำมี read write คือเมื่อกี้บอกว่า hard disk เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
read read ร้อยยี่สิบ write เก้าสิบ
อันนี้เก่งสุดนะ
นี่เก่งสุดฮาร์ดดิสแล้ว นี่คือแบบโอ้โห
อ่า
ขึ้นแท่นแชมป์แล้ว
ครับ
เออแต่เป็น solid state แบบตัวกระจอกงอกง่อยที่สุดครับ
ครับ
read หกร้อยครับ
<laughs>
หกร้อยเมกต่อวินะฮะ
ทะลุเลย
เอ่อ write นี่ประมาณ สี่ร้อย
โอ้โห นะฮะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแบบว่าคุณเป็น solid state ตัวท็อป
ที่ไม่ได้อยู่บน SATA อีกแล้วนะ
อ่ะ
คุณไปอยู่บนพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งเลย คือไปอยู่บน พี ซี ไอ Express เลย
เออ
ตัวนั้นจะเร็วกว่านั้นอีก เสร็จแล้ว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่ใช้งานโน้ตบุ๊กและมีการติดตั้ง
ฮะ
เอส เอส ดี เข้าไป
นั่นคือ
ก็คือเรื่องของพอเป็นจานหมุนนะครับ
ครับ
ระหว่างที่เครื่องทำงานฮาร์ดดิสก์จะหมุน
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีการขยับเครื่องอย่างนี้
อ่า
ตัวมันในในในฮาร์ดดิสก์จะมี gyroscope อยู่
ใช่
มันก็จะทำการเก็บหัวอ่าน
โอ้
ดังนั้นคือช่วงที่เก็บหัวอ่านแล้วไม่มีการเขียนข้อมูล
ใช่
อ่า ดังนั้นคือก็จะเหมือนกับหยุดทำงานนั่นแหละ
หยุดทำงานเลย
อ่าแต่ถ้าเป็น solid state ครับ คุณจะอ้าววู้ฮู้เย้อะไรเงี้ย
ขอให้หล่นสักทีเถอะ <laughs> แหม
นั่นแหละครับ จะไม่มีผล คือระหว่างที่แบบว่าเครื่องเรนดง
มาโยนโชว์
render อะไรพวกนี้ไป มีการทำงานทำงาน
ฮะ
เขียนฮาร์ดดิสก์เยอะแยะ copy ไฟล์ เออแป๊บนึงนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกเครื่องไปทำงานตรงนู้นก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงไม่
อ่า
ไม่มีคำว่าหยุดทำงานทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้น Solid State เหมาะกับอุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างโน้ตบุ๊กมากๆ
ใช่เร็วกว่า
นะฮะ
แต่ข้อเสียของ solid state คืออย่างนี้ครับ
ครับ
solid state จะมีเอ่อก็คือข้อหนึ่ง store เอ่อคือพื้นที่น้อยแล้วอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
พื้นที่น้อยครับ
ข้อ สอง ก็คือมันจะมีเราเรียกเป็น เอ็ม บี ที เอฟ ครับ
ครับ
แล้วเรียก mean time before fail
อ่า
เอ่อฮาร์ดดิสก์เนี่ยเอ่อความความพังของเขาจะเกิดจากอะไรบ้างเช่นมอเตอร์ไม่อ่าน
ครับ
หัวอ่านเสีย
อืม
bad sector ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทางฝั่ง solid state จะเกิดจากการเขียนอ่านซ้ำๆในเซลล์ข้อมูลตรงนั้นเป็นจำนวนกี่ครั้ง
อืม ครับ จนมันหมดอายุ
จนมันหมดอายุ
โอ้โห
อ่า
นะฮะ
นี่คืออายุ นี่นี่คือเอ่อการ fail ของ solid state
ใช่ ข้อข้อเสียอย่างหนึ่ง solid state ดีทุกอย่างเลยนะความเร็วดีทุกอย่างดีหมดเลย
เออ
แต่เวลาเสียมันไม่บอกล่วงหน้า
ใช่ มันไม่มี bad เฮ้ย bad sector แล้วเรารีบนั่นกันเถอะ
อ่ะ ฮาร์ดดิสฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ย เราได้ยินเสียงมันแอด แอด แอด แคกแคกโกกาโกกาโกกามีมีเริ่มมีอาการ
มีช้าแล้วเออ
เรารู้อย่างนี้ปุ๊บมันยังทำงานอยู่ เรารีบไปย้ายของออกมาได้
คือถ้าโชคดีข้อมูลคุณไม่อยู่ในโซนที่เสีย
ก็ยังได้อยู่
คุณก็ยังได้อยู่
อ่า แต่ solid state นะครับ นั่งทำงานเงียบๆครับ เงยหน้าขึ้นมา อ้าว ได้ดีหายไปไหน ไปหมดเลย
Controller เจ๊งบ้าง ชิปหมดอายุเสื่อมบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ
อยู่ดีๆเขาจะไปเขาไปไม่บอกไม่กล่าวเลยนะฮะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณใช้งาน Solid State เนี่ย ผมแนะนำว่าเอ่อสามปี ห้า ปี
Backup
backup ทำทุกทำทุกวันอยู่แล้ว
เปลี่ยนด้วย
แต่หมายถึงว่าสามปีห้าปีถึงไม่เสีย
เปลี่ยนด้วย ฮะ
ก็เปลี่ยนไปเลย
ใช่
นั่นแหละครับ
นะฮะ Solid State มี สอง ชนิดนะฮะ แบบแบบที่เป็นทรงฮาร์ดดิสก์ที่ใช้กับตัว SATA
อืม
ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมฮะทรงมันจะคล้ายฮาร์ดดิสก์สองนิ้วครึ่ง
อืม
นะฮะ กับอีกแบบหนึ่งที่นิยมมาก ๆ ทุกวันนี้คือเป็นพอร์ต เอ็ม ดอท ทู ซึ่ง เอ็ม ดอท ทู ก็มี สอง ชนิดอีกเช่นกัน เวลาเลือกซื้อต้องเลือกให้ถูกนะฮะ
ครับ
เอ็ม ดอท ทู มีแบบ SATA ก็คือ Serial เอ ที เอ แบบตัวข้างล่าง
อืม
สังเกตตรงเขี้ยวมันครับ
มีสองรู
มันจะมีรูสองรูเขี้ยวมีซ้ายขวามีฟันหลออยู่ตรงกลาง สอง อันนะฮะ ในขณะที่อีกแบบหนึ่งด้านบน อันนี้วิ่งผ่าน พี ซี ไอ Express โดยตรงเลยนะฮะ แล้วได้speed สูงมาก ๆ ถ้าคุณอยากได้ความเร็วที่สูงกว่า ห้าร้อยห้าสิบ เมก per sec เนี่ย คุณต้องมาใช้ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ตัวข้างบนนี้ ซึ่งจะได้ความเร็วสูงมาก
อืม
ระดับแบบ basic basic เลยเขียน พันเจ็ดร้
โอ้
อย read สองพันสามร้อย basic basic เลย
อือหื อ basic
ตัว top top นี่เขียน สองพันสามร้อย read สามพันสี่
อือหือ โอ้โหย
ร้อย เรียกว่าแรงกันสุดๆเลยทีเดียวนะฮะ และประสิทธิภาพจะดีมากๆ ทุกวันนี้นะฮะ เอส เอส ดี ถูกลงมากๆแล้วครับอาจารย์สุเดชถ้าคุณ
ใช่ครับครับ
อยู่ในช่วงที่กำลังจะย้ายจากฮาร์ดดิสก์จานหมุน
อืม
มาอยู่บน เอส เอส ดี นะครับ จะเป็น SATA จะเป็น
อืม
เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู อะไรก็แล้วแต่เลือกพิจารณาได้เลย ทุกวันนี้ถูกลงมากๆ สองร้อยสี่สิบ กิกเนี่ยประมาณพันนิดๆ
อืม
สี่ร้อยแปดสิบ กิก ถ้าเป็นรุ่น top top ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก พัน หรือ สี่ห้าพัน
ครับ
รุ่นธรรมดาธรรมดา speed ทั่วๆไป สามพัน
อ่ะ
นิดๆเอง
ครับผม
สี่ร้อยแปดสิบ กิก
อืม
นะฮะหนึ่งเทราไบต์ก็อยู่ที่ เจ็ดแปดพัน บาท เพราะฉะนั้นถือว่าไม่แพงเลย
แต่ถ้าเทียบกับ
เพียงพอสำหรับการเก็บไฟล์ด้วย
แต่ถ้าเทียบฮาร์ดดิสก์นะฮะสองเทราไบต์สองพันเนี่ย
ก็ก็ยังถูกกว่าเยอะ
คือบางคนก็อาจจะเล่นลูกผสมไง
ใช่
ก็คือเอาซื้อสักห้าหนึ่งสอง
ใช่อ่ะ
ผสมกับสองเทราไบต์เอาไว้แบบ ถ้าอยากเก็บรูปเยอะๆ
อ่า
เก็บวิดีโออะไรเงี้ยก็ไปอยู่ในฮาร์ดดิสก์
สูตรผมเลยนะ
อ่ะ
สูตรผมเลย ผมจะมี เอส เอส ดี สอง ตัว กับฮาร์ดดิสก์จานหมุนอีกหนึ่งอัน
สองตัว อืม
ตัวที่หนึ่งเป็น Windows
โอ เอสอ่ะ
นะเป็นไดซีตัวที่สองเป็นไดดี
เออ
เพราะว่าเอาไว้เก็บงานที่แบบว่าชั่วคราว
งานงานด่วน
สมมติงานตัดต่อมาผมได้ footage มา ผมจะลงไดดี
เออ
แล้วก็ใช้ไดซีเนี่ยตัด run โปรแกรมใช่ไหมฮะ
ให้มันคุยกัน
ให้มันคุยกัน สอง ตัวนี้ เวลาเสร็จงานก็จะ save ลงไดดี เสร็จแล้วพอเสร็จงานเสร็จแล้วเราก๊อปทั้งหมดลงไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์จานหมุน
ฐานพัก
นี่ อย่างนี้ถือว่า work ที่สุดเลย
ครับผม
นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์สำหรับในทุกๆวันนี้ว่าคุณจะสะดวกใช้แบบไหน
ฮะ
ช่วงนี้ไปดูแอปเด็ดเจ็ดย่านโซ
โก้
คุณผู้ชมเคยเป็นเช่นนี้ไหมครับ
อืม
ต้องการจะใช้ clipboard ในการ Copy ไฟล์ใช่ไหมครับหรือ
คีย์บอร์ดคือไอ้ Control C อ่ะอ่ะ
อ่า Copy ข้อความหนึ่งชุด
อืม
เอามาวางเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ มันต้องใช้อีกชุดหนึ่ง
อ่ะก็แปะ
คุณก็ต้องไป Copy อีกอันหนึ่งมาวาง เฮ้ย
เอ๊ะ
เราก็ต้องใช้อันแรกด้วย
เออ
ก็ต้องไป Copy ใหม่อีก Copy ไป Copy มา โอ้โห หลายรอบเหลือเกิน
โอ้เวียนหัว
อยากจะมี clipboard Copy แบบนี้หลาย ๆ อันแล้วเลือกใช้ซ้ำไปซ้ำมาได้ด้วย
นี่
ต้องทำยังไง <laughs> ต้องใช้แอปพลิเคชันช่วยครับ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Clip Stack ครับ นี่
อ่า
เป็นแอปที่จะช่วยจดจำ clipboard หรือข้อความที่คุณ Copy เอาไว้ได้หลาย ๆ ชุดพร้อม ๆ กัน
เออ
แล้วคุณอยากจะเลือกใช้ตัวไหน คุณก็แค่ไปเลือกว่าเอาตัวนี้นะ แล้วก็วาง เอาตัวนี้ เอาตัวต่อไป เอามาวาง ต่อไปสลับไปสลับมาทำให้คุณสามารถทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น
เออ
โอ้โห ตัวนี้ผมชอบใช้มาก แต่ว่าเวลาใช้แล้วเนี่ย คุณต้องเคลียร์แอปตัวนี้ทิ้งออกจาก task นะ เพราะว่ามันจะกินแรมมหาศาลเลยครับ
อ่ะ เพราะว่ามันจะก๊อปทุกอย่างที่คุณก๊อปไว้ใน clipboard อะเก็บเอาไว้หมดเลย
ใช่ แล้วมันก็จะใช้แรมในเครื่องเนี่ย อุ้มทุกอย่างเอาไว้ ถ้าคุณใช้แอปตัวนี้แล้วค้นพบว่าเครื่องอืดนะฮะ
ฮะ
ทุกครั้งที่ใช้งานเสร็จกรุณาเอาออกไปจาก task ด้วย <laughs> คือปัดมันทิ้งออกไปเลยนะฮะ ไม่ฉะนั้นเครื่องอืดไม่รู้ด้วยนะ ช่วงสุดท้ายของรายการครับ สกู๊ปพิเศษ Unlock Digital นะครับ
ครับผม
ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่จะซื้อเป็นโน้ตบุ๊กอ่านะฮะแล้วก็จะพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ
อ่าโน้ตบุ๊ก
ส่วนใหญ่คนที่มีปัญหากับโน้ตบุ๊กก็คือมีปัญหาเรื่องของโน้ตบุ๊กแบตเสื่อม
อ่าใช้งานนานเกินไป
ทำอย่าง เอ่ออยากรู้วิธีทำยังไงให้มันยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กให้ใช้ได้ยาวนาน
ง่ายมากเลย
อ่าทำยังไงครับ
ก็ซื้อใหม่ทุกๆสองปีครับ
ว้า <laughs> ใครจะวู่วามเหมือนอาจารย์ศุภเดชเรา วันนี้นะครับ Unlock Digital ครับ เสนอวิธีที่คุณจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น น่าสนใจใช่ไหมครับ ไปชมกันเลย
อันล็อคดิจิทัล
โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์พกพา เป็นอุปกรณ์ไอทีชนิดหนึ่งที่หลายคนมีไว้ใช้ในยามที่ต้องเดินทางออกจากบ้าน ออกจากที่ทำงาน เพื่อไปพบปะเพื่อนฝูงในการทำรายงานหรือติดต่อลูกค้าในการนำเสนองานต่างๆ ซึ่งความสะดวกสบายของการใช้โน้ตบุ๊ก นอกจากจะพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายแล้ว อีกประการสำคัญก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ เนื่องจากโน้ตบุ๊กมีแบตเตอรี่ในตัว สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ ด้วยเหตุนี้การดูแลรักษาแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเพื่อให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เจ้าของอุปกรณ์ชนิดนี้ควรเรียนรู้ สิ่งแรกที่ควรระวังในการใช้โน้ตบุ๊กคือไม่ควรปล่อยให้แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงจนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ใช้งานต้องหมั่นสังเกตว่ามีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่แล้ว เนื่องจากโดยทั่วไปแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานเป็นจำนวนรอบการชาร์จ ดังนั้นจึงไม่ควรปล่อยให้แบตเตอรี่หมดแล้วค่อยชาร์จ แต่ควรกระตุ้นไฟเข้าไปในแบตเมื่อใช้พลังงานไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคือในระหว่างการใช้งานไม่ควรที่จะปล่อยให้อุณหภูมิของแบตเตอรี่สูงเกินไป ซึ่งความร้อนที่เกิดขึ้นเป็นความร้อนสะสมที่เกิดจากการใช้งานของเรา หากไม่มีระบบระบายความร้อนที่ดี จะทำให้อุณหภูมิของเครื่องสูงขึ้น จนแบตเตอรี่เสื่อมได้ เพราะฉะนั้นจึงควรที่จะหาพัดลมระบายความร้อนหรือ cooler วางไว้ใต้โน้ตบุ๊กเพื่อช่วยระบายความร้อนในเครื่องออก กรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของคุณมีแบตเตอรี่เสริมแถมมาให้ คุณก็ควรที่จะนำแบตเตอรี่อีกก้อนออกมาใช้งานบ้าง เพราะหากเก็บไว้นานโดยไม่มีการชาร์จไฟเลย จะยิ่งทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้ง่าย สุดท้ายคือวิธีที่ผู้ใช้งานส่วนมากไม่ค่อยทำตาม คือการถอดแบตเตอรี่ออกเมื่อใช้งานอยู่ภายในบ้านหรือที่ทำงาน จริงๆแล้วโน้ตบุ๊กจะมีความร้อนสะสมเกิดขึ้นตลอดเวลา การถอดแบตเตอรี่ออกจะช่วยหยุดพักการทำงานของแบตเตอรี่ แล้วออกมาอยู่ในอุณหภูมิปกติแทน ซึ่งวิธีนี้ผู้ใช้งานอาจไม่ค่อยชอบ เนื่องจากว่าการใช้งานโดยไม่มีแบตเตอรี่สำรอง เมื่อที่บ้านเกิดไฟตกหรือไฟดับ งานที่ทำค้างอยู่อาจสูญหายได้ แต่อย่างไรก็ตามแบตเตอรี่ทุกก้อนจะมีระยะเวลาในการเสื่อมสภาพอยู่แล้ว ซึ่งวิธีที่แนะนำทั้งหมดเป็นเพียงการถนอม เพื่อให้แบตเตอรี่ของเราชะลอการเสื่อมสภาพ ให้สามารถใช้ได้ยาวนานขึ้นเท่านั้นเอง
อันล็อกดิจิทัล
หมดเวลาลงแล้วครับโอ้โหสำหรับรายการท่องไปในโลก
ดิจิตอล
ดิจิทัล รายการดีๆมักจะจบเร็วแบบนี้นะครับถ้าอยากเพิ่มเวลานะฮะส่งมาบอกเจ้าของสถานีเขาหน่อย
ครับผม
รายการโลกดิจิทัลนะครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีนะครับกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือจะแจ้งไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ถ้าหาเว็บไซต์ไม่เจอไปที่ Facebook แล้วกันคุณต้องหาเจอแน่นอน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกดิจิทัล อยากดูรายการดีๆแบบนี้เยอะๆนะฮะต้อง feedback กันเข้ามาเยอะๆแล้วเราจะได้เจอกันอีกหลายๆรายการนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โลกดิจิทัลตอนที่ สามสิบสี่ ครับ เรื่องฮาร์ดแวร์ วันนี้ไปรับชมเกี่ยวกับเรื่องของ graphic card แล้วก็ audio card กันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
กราฟิกการ์ดบนคอมพิวเตอร์นะครับเป็นหน่วยประมวลผลกราฟิก
อืม
ที่เหมือนจะต้องแยกออกมาโดยเฉพาะเพราะว่าเรื่องของกราฟิกเนี่ยมันมีอะไรต้องทำเยอะมาก
คือเมื่อก่อนเนี่ย
ฮะ
ในในตัวคอมพิวเตอร์ครับผมก็
ครับ
ชุดกราฟิกจะถูก วางไว้ในตัวเมนบอร์ดเพราะว่ามันไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องสำคัญอะไรเพราะสมัยก่อนมันแค่นำเสนอเท็กซ์ข้อมูลบนหน้าจอ
ใช่ อ่า
ก็พอแล้ว
ใช่มีเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ช่วยเร่งความเร็วกราฟิกนะครับช่วยเสริมประสิทธิภาพให้สมาร์ทโฟนของคุณนั้นมีกราฟิกที่แรงขึ้นได้
นั่นคือ
ตัวนี้มีชื่อว่า Game Booster ครับนี
อืมมันทำอะไรบ้าง่เนี่ย
หลายคนใช้ดวงตาโดยไม่ทนุถนอมจนทำให้เกิดอาการผิดปกติของดวงตา ยิ่งในยุคนี้ซึ่งเป็นยุคที่มีทั้งคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน การใช้สายตาเพ่งอยู่ที่หน้าจอนานๆ จึงมีความเสี่ยงที่จะทำให้ดวงตาของเราเกิดปัญหาได้
ห้ามพลาด
ห้ามพลาด